สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับวันเริ่มต้นการทำงานขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อส่วนเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะแห้งจะนุ่มนวลตานะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนมวลสารนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระเป็นหลุมเป็นบ่อรอยแตกรอยแยกจะสังเกตเห็นมวลสารนะครับรอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่รอยกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับพื้นผิวพระก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อส่วนเนื้อหาก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนี่จะเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารต่างๆนี่ก็จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระตะแคงดูนี่จะลึกนะครับเส้นแซมทั้งสองเส้นนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มคาบแป้งรองพิมพ์หรือตามหลักวิทยาศาสตร์เราจะเรียกแคไซต์นะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นมวลสารนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่จะเป็นอกล่องนะครับสังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะแห้งจะนุ่มนวลตานะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลัก ความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ คราบแคไซต์หรือแป้งรองพิมพ์นี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ มวลสารว่านต่างๆนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อองค์นี้จะแก่น้ำมันนะครับ เกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ มวลสารต่างๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเนื้อหาก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านหลังสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังเรียบ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ เกตเห็นมวลสารผงต่างๆนะครับ ของหลวงปู่ได้ผสมลงไว้นะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เพจเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับ ผมอธิบายผิด บ้างถูกบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องก็ดีนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระ มวลสารต่างๆของหลวงปู่ได้ผสมลงไปนะครับ ด้านข้างอีกด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อจะแตกลานจะยู่จะยับ จะย่นนะครับ มวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านหน้า เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ หรือของเลียนแบบนะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาทีนี่ห้าองค์สิบองค์บางครั้งมาเป็นถาดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ อย่างสมเด็จวัดระฆังนี่มาเป็นถาดอย่างนี้ ท่านคิดว่าใช่หรือไม่ครับ อยากให้ท่านคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ มาทีห้าองค์สิบองค์มาเปิดองค์ละพันสองพันนะครับ พวกกลุ่มและบุคคลนี้นะครับ ไม่ได้มองท่านเป็น เอฟ ซี หรือเป็นเพื่อนนะครับ เขามองท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ เกียรติเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลัก ความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ ผมได้เก็บรายละเอียดนะครับ แบบช้าๆนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริง ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เราต้องพิจารณาตามหลักพื้นฐานตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามเช้านะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทุกๆท่านนะครับ มีความสุขกับการทำงานนะครับ สวัสดีมีความสุขครับผม